อาการนอนไม่หลับ หลับยาก หลับๆ ตื่นๆ จนเกิดการพักผ่อนไม่เพียงพอ กลายเป็นปัญหาใหญ่ของคนยุคใหม่ ซึ่งสาเหตุหลักๆ อาจมาจากโรคเรื้อรังบางโรค เช่น โรคภูมิแพ้ หอบหืด ความดันโลหิตสูง และปัญหาทางด้านจิตใจ ความเครียด ความวิตกกังวลต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิต ส่งผลเสียต่อร่างกายและจิตใจ และทำให้รู้สึกอ่อนเพลียในระหว่างวัน การนอนหลับไม่เพียงพอ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันไม่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายขึ้น การตอบสนองของภูมิคุ้มกันต่อวัคซีนลดลง และในระยะยาวมีการศึกษาว่าทำให้เกิดภาวะดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลิน เป็นสาเหตุของโรคเบาหวาน และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตัน เราจึงขอนำเสนอ สติ๊กเกอร์มะกรูด ไอเทมใหม่ที่ควรมีไว้ติดบ้าน น้ำมันหอมระเหยมะกรูดที่ส่งกลิ่นออกมาจากสติ๊กเกอร์ จะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย คลายความเครียด ลดความกังวล ทำให้จิตใจสงบ เพิ่มความสดชื่น และยังช่วยให้หายใจสะดวกได้อีกด้วย เพียงแค่คุณแปะสติ๊กเกอร์ลงบนเสื้อ ผ้าห่ม บริเวณหมอน พัดลม หรือเครื่องปรับอากาศ สติ๊กเกอร์มะกรูดจะส่งกลิ่นหอมของน้ำมันหอมระเหย ช่วยทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย ลดความกังวล และยังสามารถทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้นอีกด้วย เห็นไหมคะว่าการนอนหลับไม่เพียงพอจะส่งผลเสียต่อร่างกายของเรายังไงบ้าง ให้สติ๊กเกอร์มะกรูดเป็นตัวเลือกของการพักผ่อนของคุณนะคะ